ผู้เจริญกายคตาสติภาวนา จะต้องฝึกฝนบ่มเพาะสติ ให้มีพลังมากพอที่จะรู้เห็นอาการไวของวิญญาณ ซึ่งเกิดขึ้นและดำเนินไปดังที่หลวงปู่กล่าวว่า เดินเป็นแถวตามแนวกัน ความข้อนี้ชี้แสดงให้เห็นธรรมชาติของการเกิดขึ้นและเป็นไปแห่งวิญญาณ จิต คือธาตุรู้เป็นสภาวะหนึ่งเดียว แต่อาการไวในการรู้อารมณ์จากภายนอกมีถึง5ทางคือ จักขุทวาร เป็นประตูรับรู้รูปารมณ์ให้เกิดเป็นจักขุวิญญาณ โสตทวาร เป็นประตูรับรู้สัทธารมณ์ให้เกิดเป็นโสตวิญญาณ ฆานทวาร เป็นประตูรับรู้คันธารมณ์ให้เกิดเป็นฆานวิญญาณ ชิวหาทวาร เป็นประตูรับรู้รสารมณ์ให้เกิดเป็นชิวหาวิญญาณ กายทวาร เป็นประตูรับรู้โผฏฐัพพารมณ์ให้เกิดเป็นกายวิญญาณ อาการไวของจิต ซึ่งเป็นวิญญาณธาตุที่แล่นไปอย่างรวดเร็ว สู่ประตูรับรู้คือตาหูจมูกลิ้นกาย เพื่อรู้อารมณ์คือรูปเสียงกลิ่นรสกายสัมผัส ให้เกิดเป็นจักษุวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณ วิญญาณทั้งห้านี้ เดินเป็นแถวตามแนวกันเพื่อมาสู่ประตูชั้นใน คือประตูใจ ในวงเล็บมโนทวาร ซึ่งเป็นประตูที่อารมณ์จากภายนอกทั้งห้ามารวมกันเป็นธรรมารมณ์ ให้จิตรับรู้เป็นมโนวิญญาณ เหมือนดังที่แม่น้ำปิงวังยมน่าน ไหลมารวมกันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ประตูที่6อันเป็นประตูชั้นในนี้ มีความสำคัญยิ่งนักในการเจริญสติภาวนา กลไกการรับรู้ทางประตูใจ คือชัยภูมิสำคัญที่บุคคลผู้บำเพ็ญกายคตาสติภาวนา จะต้องทำรงสติให้มั่นคงอยู่ที่ประตูใจนี้ ประตูใจ คือป้อมยามที่จะมองเห็นการทำกิจของขันธ์แต่ละขันธ์ที่เป็นไปอย่างสอดคล้องสัมพันธ์กัน ดังที่หลวงปู่กล่าวว่า สัญญาตรงไม่สงสัย ใจอยู่ในวิ่งไปมา นี่คือเรื่องราวภายในถ้ำแห่งเบญจขันธ์ที่บุคคลผู้เข้าไปภายในถ้ำแล้วจะได้พบเห็นปรากฏการณ์ของขันธ์แต่ละขันธ์ นามขันธ์ทั้งสี่คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นเรื่องราวภายในถ้ำวิญญาณขันธ์เป็นจิตคือธาตุรู้ในวงเล็บวิญญาณธาตุ เวทนาสัญญาสังขารเป็นอากัปกิริยาของจิตที่เคลื่อนไหวไปในกิจรู้ การยืนเดินนั่งนอน เป็นกิริยาอาการของกายฉันใด เวทนาสัญญาสังขารก็เป็นกิริยาอาการของจิตฉันนั้น กิริยาอาการของจิตนี้แหละ คืออารมณ์ของวิปัสสนากรรมฐาน สัญญา เป็นอากัปกิริยาของจิตในการทำกิจ คือจดจำอารมณ์ต่างๆที่เคยเสพเสวยมาก่อนแล้ว พร้อมทั้งนำมาเชื่อมสัมพันธ์กับอารมณ์ที่จิตกำลังเสพเสวยอยู่ในปัจจุบัน สังขาร เป็นอากัปกิริยาของจิตในการทำกิจคือการปรุงแต่งความหมายและให้คุณค่าแก่อารมณ์จากภายนอกทั้งห้า เวทนา เป็นอากัปกิริยาของจิต ในการทำกิจ คือเสพเสวยรสของอารมณ์ต่างๆให้รู้ว่ามีรสเป็นเช่นไร ทั้งสังขารสัญญาเวทนา ต่างทำหน้าที่ไปพร้อมๆกัน ทำให้อารมณ์จากภายนอกทั้งห้าคือ รูปารมณ์สัทธารมณ์คันธารมณ์รสารมณ์และโผฏฐัพพารมณ์ มารวมตัวกันเป็นธรรมารมณ์ ให้จิตได้เสพเสวยผ่านมโนทวาร ที่มีมนายตนะ และธรรมายตนะ ได้พบปะกันแล้วให้เกิดเป็นมโนวิญญาณ มโนวิญญาณคืออาการรู้ทางใจ ถามว่ารู้อะไร ตอบว่า รู้สภาวะธรรมที่ผ่านกระบวนการของสังขารสัญญาเวทนา มาเป็นธรรมารมณ์ให้ถูกรู้ผ่านประตูใจ ในวงเล็บมโนทวาร สัญญาทำหน้าที่เชื่อมร้อยอารมณ์ต่างๆทั้งในอดีตและปัจจุบันให้สัมพันธ์เป็นอารมณ์ปัจจุบัน สังขาร ทำหน้าที่ปรุงแต่งความหมายและให้ค่าอารมณ์ต่างๆที่ถูกร้อยให้เป็นอารมณ์เดียวกัน เวทนา ทำหน้าที่รู้รสของอารมณ์นั้นว่าเป็นเช่นไร กลไกของการทำกิจเช่นนี้ เป็นไปภายในใจดังที่หลวงปู่บรรยายให้เห็นภาพว่า ใจอยู่ภายในวิ่งไปมา พื้นที่ภายในใจนี้แหละ ที่หลวงปู่อุปมาว่า เป็นพื้นที่ภายในถ้ำ ซึ่งเมื่อใครเข้าไปภายในถ้ำแล้ว จะได้พบเห็นภูมิลักษณะ และบรรยากาศในถ้ำ ที่หลวงปู่ได้แสดงให้เห็นว่า สัญญาเหนี่ยวภายนอกหลอกลวงจิต ทำให้คิดวุ่นวายเที่ยวสายหา หลอกเป็นธรรมต่างๆอย่างมายา บรรยากาศภายในถ้ำคือพื้นที่ภายในใจ ซึ่งผู้เจริญกายคตาสติภาวนา จะได้พบเห็นกลไกที่ขันธ์แต่ละขันธ์ อันเป็นส่วนเจตสิก คือสัญญา สังขาร เวทนา ต่างทำกิจดังที่หลวงปู่แสดงให้เห็นภาพว่า สัญญาเหนี่ยวภายนอก สัญญาทำหน้าที่เหนี่ยวอารมณ์ภายนอกทั้งห้า คือรูป รส กลิ่น เสียง กายสัมผัส มาให้จิตรู้ แต่สภาวะที่ถูกรู้นี้ มิได้เป็นสภาวะบริสุทธิ์ดังเดิมเสียแล้ว เพราะถูกใส่สี เพิ่มรส แต่งกลิ่น ให้บิดเบือนไป หลวงปู่ท่านจึงใช้คำขยายต่อว่า หลอกลวงจิต นั่นคืออารมณ์ที่ถูกรู้ เช่น รูปารมณ์ ก็มิใช่เพียงแค่รูปคือรูป แต่กลายเป็นรูปสวย หรือรูปอัปลักษณ์ ซึ่งเป็นผลให้รูปารมณ์นั้นเป็นอิทธารมณ์ ในวงเล็บ อารมณ์ที่น่าปรารถนา หรืออนิฏฐารมณ์ ในวงเล็บ อารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนาก็ได้ นี่คือความหมายของภาวะหลอกลวงจิต ที่หลวงปู่ท่านกล่าวต่อว่า ทำให้คิดวุ่นวายเที่ยวสายหา ผลตามมาคือ ทำให้เกิดการคิดปรุงแต่งอารมณ์ ในวงเล็บสังขาร ไปต่างๆนานา เพื่อแสวงหาอารมณ์ที่ชอบ ในวงเล็บอิทธารมณ์ และหลีกหนีอารมณ์ที่ไม่ชอบ ในวงเล็บอนิฏฐารมณ์ กระบวนการอันเป็นไปภายในถ้ำใจดังกล่าวนั้น ทำปรากฏเป็นความจริง ซึ่งผู้เจริญกายคตาสติภาวนา จะได้อย่างเห็น และรู้เท่าทันสภาวะธรรม อันละเอียดประณีต ซึ่งปรากฏอยู่ภายในใจ ที่หลวงปู่กล่าวว่า หลอกเป็นธรรมต่างๆอย่างมายา มีแต่เฉพาะผู้เจริญกายคตาสติภาวนา ให้พละห้าและอินทรีย์ห้าแก่กล้าสมบูรณ์เท่านั้น ที่จะสามารถหยั่งเห็นความเป็นไปภายในถ้ำแห่งเบญจขันธ์ ดังที่หลวงปู่กล่าวว่า วิ่งเร็วคือวิญญาณอาการไว เดินเป็นแถวตามแนวกัน สัญญาตรงไม่สงสัย ใจอยู่ในวิ่งไปมา สัญญาเหนี่ยวภายนอกหลอกลวงจิต ทำให้คิดวุ่นวายเที่ยวสายหา หลอกเป็นธรรมต่างๆอย่างมายา ข้อความของหลวงปู่นี้ มิสามารถทำให้กระจ่างแจ้งได้ด้วยการคิด แต่จะประจักษ์แจ้งได้ด้วยการเจริญสติ โดยมีเบญจขันธ์เป็นอารมณ์เท่านั้น การครุ่นคิดพิจารณาความหมายแห่งเบญจขันธ์ อาจก่อให้เกิดจินตามยปัญญาได้ แต่ไม่สามารถจะยังญาณ คือภาวนามยปัญญาให้เกิดขึ้นได้ การครุ่นคิด คือโยนิโสมนสิการนี้ นอกจากจะไม่ก่อให้เกิดญาณแล้ว ยังอาจจะหลอกให้เบญจขันธ์เป็นธรรมต่างๆอย่างมายาได้อีกด้วย ขอผู้เจริญสติภาวนา ได้สำรวจตรวจสอบพลัง ในวงเล็บพละห้า และสมรรถนะ ในวงเล็บอินทรีย์ห้า แห่งจิตของตนว่า มีมากพอแก่งานคือการรู้แจ้งแล้วหรือยัง การสำรวจตรวจสอบว่า พละเข้มแข็งและอินทรีย์แก่กล้าเพียงพอหรือยังนั้น ไม่ใช่ตรวจสอบด้วยการครุ่นคิด แต่ตรวจสอบผ่านการบำเพ็ญสติภาวนา ทั้งนี้เพราะ หากแม้นว่าศรัทธาพละและวิริยะพละยังไม่สมบูรณ์พอ ก็ยากที่จะยังสติพละ ให้มากพอต่อกิจคือวิปัสสนา ความหมายดังที่หลวงปู่กล่าวไว้นี้ มิสามารถประจักษ์แจ้งได้ด้วยการคิดนึก แต่สามารถรู้แจ้งประจักษ์ได้ด้วยพลังแห่งสติ ที่มีสมรรถนะในการรู้อารมณ์ที่จิตได้เสพเสวย สมรรถนะในการหยั่งรู้อารมณ์ที่จิตกำลังเสพเสวยอยู่นี้แหละ คือญาณ ญาณเป็นความรู้ที่อยู่เหนือการครุ่นคิดเชิงเหตุผล แต่เป็นการรู้อารมณ์โดยตรงตามธรรมชาติของจิต ซึ่งเป็นธาตุรู้ การเจริญวิปัสสนา คือการให้จิตได้ทำหน้าที่รู้อารมณ์ โดยที่ไม่มีสัญญาและสังขารเข้ามาแทรกแซง เป็นการรู้สักว่ารู้ และนี่แหละ คือการเที่ยวชมถ้ำแห่งเบญจขันธ์ ที่หลวงปู่ปรารถนานำพวกเรา เข้าไปชมถ้ำสนุกทุกทลาย